เขียน ผมเรียนอาจารย์ไว้ตรงนี้เลย การเขียนชื่อนามสกุลที่ถูกต้องอย่างเป็นทางการนั้นหนึ่งต้องมีคำนำหน้านาม อาจารย์ที่เขียนถูกดีแล้วอาจารย์ไปบอกลูกศิษย์นะให้เขาเขียนให้ถูกเสียตั้งแต่ตอนเนี้ย เพราะบางคนเนี่ย ไปเขียนถูกเมื่อตอนอายุ 58 ผมไปสอนที่จังหวัดอุบลราชธานีมีข้าราชการกรมทางหลวงชนบทคนหนึ่ง เขาบอกอาจารย์ ผมเสียใจมาเรียนกับอาจารย์ช้าไป ผมเพิ่งเขียนชื่อถูก แล้วผมไปสอนเรื่องการพูดบอกให้เขาพูดดีๆ พูดเพื่อยกย่องคนอื่น แล้วก็พูดเพื่อแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนของตัวเองเขาบอกอาจารย์น่าเสียใจอีก2 ปีผมเกษียณแล้วไม่งั้นผมน่าจะได้เกษียณที่รองอธิบดี คงได้แค่ 48 ตอนนั้นกพ.มันยังไม่เลิก 4 กพ.นี่ก็น่าหมั่นไส้ มันไม่ค่อยมีอะไรทำนะ ขอโทษเมื่อตอนที่ผมเป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยครูสวนสุนันทาผมเป็นอาจารย์โท แล้วเสร็จแล้วโอนมาอยู่รามคำแหงเมื่อปี 14 ก็ยังเป็นอาจารย์โทอยู่มาวันดีคืนดีมันบอกไม่ได้แล้วระบบราชการเราอย่างนี้ไม่ก้าวหน้า นะเราต้องเปลี่ยนเป็น C classification range เนาะก็ไล่มาตั้งแต่ C1 ไปแล้วผมก็เป็น C กับมัน เรื่อยไปจน ผมเกษียณที่ C9 ขอโทษ C9 นี่ ก็ รองอธิบดี ที่ 40 แต่ท่านเลขาชินภัทรนั้น41เพราะว่า โดยระบบ หลังเนี่ย เขา ทำเป็น5แท่งอาจารย์คงนึกออกใช่ไหมแต่ละแท่งเนี่ยก็เหมือนปลัดกระทรวง นะปลัดกระทรวง แต่วาสนาคนนะอาจารย์ บางคนจะได้เป็นปลัดกระทรวงเนี่ยแล้วไม่ได้เป็น อย่างท่านเลขาสกอ.ที่เพิ่งเกษียณไปเมื่อ 2-3 วัน ดร.สุเมธแย้มนุ่น ดร.สุเมธเป็นรองปลัดอยู่ แล้วก็ปลัดทบวงอะ แล้ว อาจารย์จะขึ้นเป็นปลัด เขาก็เลิกทบวงเสีย แล้วก็มาเป็นสกอ.ขอโทษพูดถึงด้วยความ เคารพ ดร.สุเมธก็เป็นผู้บัญชา แต่เขาเป็นรุ่นน้องผมที่เรียนหนังสือสัก4 ปีผมอยู่ปี 4เขาอยู่ปี 1อะไรประมาณนี้ ด้วยความรู้สึกดีๆ แต่คนเรา อาจารย์ครับ <laughs> ผมรับราชการมาก่อนอาจารย์ผมจะบอกอย่างนี้ เราจะได้เป็นอะไรเราก็ได้เป็นเองอะเนาะแล้วถ้าเราไม่ได้เป็นเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้เป็น นะ เอานี่เป็นแง่คิดอันหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้อาจารย์ขวนขวายหรือว่าไม่กระตือรือร้น อาจารย์ต้องเชื่อ ไอ้เรื่องบุญวาสนาเนี่ยมันมีเพราะฉะนั้น ขอโทษนะอาจารย์ธรรมดาธรรมดาอย่างผมเนี่ยไม่คิดอะไร แต่ว่าเมื่อมาอยู่มหาวิทยาลัยนี้ผมเป็นรองอธิการบดี2 ครั้ง แต่สู้ท่านรองนพคุณไม่ได้ท่านเป็นครั้งเดียวแล้วเป็นมาตลอด ท่านโอเคท่านมีความสุขที่จะทำตรงนี้เนาะมีโอกาสทำ นะ แล้วผมก็ สอนหนังสือของผมเมื่อไม่ได้เป็นผู้บริหาร ผมก็สอน จนผมอายุ60ขอโทษนะ อาจารย์ทั้งหลายด้วยความรักเหมือนลูกศิษย์เหมือนน้องนุ่งนะก็เล่าให้ฟัง เมื่อตอนอายุ60ผมก็เกษียณอายุราชการตอนนั้น เซ็นรับบำนาญแล้วบำนาญส่งมาให้แล้วด้วย2 เดือน แล้วที่การก็มาบอกว่าเอ้ยเราต้องเหนื่อยกันไปอีก5 ปี มันมีพระราชบัญญัติไม่ใช่ต่ออายุอาจารย์เขาเรียกขยายเวลาราชการข้าราชการพลเรือนในมหาวิทยาลัย ออกไปถึง65เพราะนั้นเขาก็มาบอก อาจารย์จะขยายไหม แต่เขาก็มีเกณฑ์นะจ๊ะเขาไม่ได้ขยายโดยอัตโนมัติ ภาษาอังกฤษมันเรียก automatically ไม่เป็นงั้น เขาต้องคัดว่าต้องเป็นคนมีคุณสมบัติยังไงยังไงไงบังเอิญผมผ่านไอ้เกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ เขาก็เลยให้ผมคืนบำนาญผมก็คืนเพราะผมกลับมารับเงินเดือนใหม่มากกว่าบำนาญตั้งเยอะ บำนาญ 70% นะจ๊ะเนาะ แล้วก็เขาก็นับอายุราชการให้ผมต่อ61 62เพราะนั้นอายุราชการผม40กว่าปีโดยไม่ต้องมีทวีคูณ อาจารย์เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักคำว่าทวีคูณแต่ก่อนเนี่ยปฏิวัติทีก็ได้ทวีคูณเพราะนั้นฐานตำรวจเนี่ยบางคนอายุไม่เท่าไหร่อายุราชการ50ปี60ปีจะบ้าแล้ว เนาะ ไม่ทวีคูณ
ประมาณ10 ปี
แต่พอ65แล้วเนี่ย รัฐบาลมันไม่ออกว่าให้ไปถึง70อะไรประมาณนั้นเราก็เกษียณ ก็ยังไม่ไปไง เราจะให้มาสอนอาจารย์เนาะเราไม่รู้รุ่นหน้าจะสอนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมพอใจละผมได้สอนรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นหนึ่ง อะไรจะมา เท่ารุ่นหนึ่งถูกปะ เพราะฉะนั้นอาจารย์คงเห็นว่าที่ผมบอกว่ายินดีเนี่ยผมไม่ได้พูดตามธรรมเนียมผมพูดจริงๆแล้วก็ถ้าเรารู้จักกันไปอีก 5-6 วันเนี่ยอาจารย์ก็จะรู้ว่า ผมก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ อย่างเงี้ย สอนที่นี่มาได้40 ปี ถ้าผมชั่วร้ายผมคงไม่อยู่ถึงป่านนี้เนาะอาจารย์เนาะ แต่ว่า อาจารย์ก็ต้องเชื่อผมอย่างหนึ่ง ไม่มีอะไรที่มัน ยั่งยืนเนาะ สักวันหนึ่งเราก็ไป แต่เราไปด้วยความรู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่แล้ว ครับ ผมรับราชการครั้งแรกก็ที่กระทรวงศึกษาธิการของพวกเรานี่แหละแต่คนละกรมกันตอนนั้นเป็นกรมการสลัดครู อธิบดีผมชื่ออาจารย์บุญทินอัฏฐากร แล้วผมไปสอนที่วิทยาลัยครูสวนสุนันทา เจ้านายผู้อำนวยการผมชื่อคุณหญิงกองแก้วปทุมานนท์ ท่านเพิ่งถึงแก่กรรมไปเมื่อไม่นานเนี่ย อาจารย์กองแก้วจะไม่ให้ผมมาเวลาผมไปลาว่าจะมาอยู่รามคำแหง อาจารย์บอก รามคำแหงเป็นมหาวิทยาลัยตั้งขึ้นมาโดยการเมือง ไม่รู้จะอยู่ไปได้อีกเท่าไหร่ ผมกราบท่านว่า คุณหญิง หากว่ารามคำแหงมันเลิกไปหรืออะไรไปนะผมไม่มารบกวนท่านผมไม่กลับมาสวนสุนันทา บอกแล้วอาจารย์จะไปไหนบอกหน้า ตอนนั้นผมกำลังหนุ่มแน่นแข็งแรงผมไม่กลัวหรอกเนาะอยู่ที่ไหนที่ไหนก็โอเค ตอนนั้นพรรคพวกผม 2-3 คนทำงานที่สยามรัฐพอผมไปบอกว่า ผมจะมานี่ทุกคนก็โอเค เพื่อนผมชื่อเสถียรจันทิมาธร ชื่อขันชัยบุญปานชื่อสุกิจวงเทพ นะเอาเอ่ย3คนนี้ เอ่ย3คนนี้เพราะว่ามันอยู่สยามรัฐไม่นาน อาจารย์คึกฤทธิ์ก็ยื่นซองขาวให้มัน ไล่ออก ผมเพิ่งมารู้ตอนหลัง อาจารย์โกรธ อาจารย์คึกฤทธิ์ บอกที่มันมาสมัครงานมันมาสมัครกับผม แต่เวลามันลาออกมันไปลาออกกับนพพรบุญยฤทธิ์บรรณาธิการ อาจารย์บอกไม่ให้ลาออกไล่ออก เห็นไหมคนอายุมากๆอย่างผมเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเฉพาะตรงนี้นะ เขาก็มาถ่ายทอดให้ฟังมาเล่าให้ฟังตรงนั้น ก็ มาแล้วผมก็มองว่ารามคำแหงเนี่ยไม่มีทางล้ม มหาวิทยาลัยอย่างรามคำแหงเนี่ยจะเป็นสำหรับประเทศไทย จะเป็นทั้งเวลานั้นแล้วก็ต่อมาถึงเวลานี้ เลิกไม่ได้ ถ้าเลิกมหาวิทยาลัยอย่างตลาดวิชาอย่างรามคำแหงเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องตั้งมหาวิทยาลัยใหม่ขึ้นมา แบบนี้ เพราะนั้น ผมอยู่ในวงการศึกษามาผมก็รู้ว่า เราต้องมีทางเลือกให้แก่ผู้คนในบ้านเมืองนี้ตามสมควร นะไม่งั้น คนมีสตางค์ก็ไปต่างประเทศ ไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน แล้วคนไม่มีสตางค์ไม่ใช่คนไทยเหรอ นะเขาทำยังไงกันเป็นไงกัน อาจารย์ครับ ไม่รู้ธรรมเนียมที่นี่ เดี๋ยวที่นี่มัน 10:30 ฮะ
9:30.
9:40อ๋อต้องยึดถือในการนี้นะ <laughs> ไม่ในการอื่น เราพักกันสักกี่โมง เบรกอะ ฮะ 10:30 โอเคนะถ้า 10:30 สั่งอาจารย์ไว้นะอาจารย์บอก 10:30 แล้ว นะก็พักกันนิดนึง ไม่ อาจารย์ ผมมีอะไรที่จะเล่าที่จะบอกเยอะเลยนะเพราะนั้นผมต้องดูเวลาว่าให้มันพอดีพอดี แผ่นนี้นะครับ ทุกคนเลยมาจนกระทั่งถึงอาจารย์ อัญชิตถาถ้าผมออกเสียงผิดอาจารย์ช่วยบอกว่าที่ถูกคืออะไร
อันทิฏฐาค่ะทิศกับทอทงค่ะ
ออก อ๋อครับผม อันทิฏฐาสามพยางค์นะอาจารย์นะโอเคครับขอบคุณครับ ตัวทอทงกับตัวชอช้างเนี่ยมันคล้ายคลึง เพราะนั้นอัน ทิถา โอเค เพราะว่า ขอโทษนะอาจารย์นะ อาจารย์จะออกเสียงว่าอัญญทิสถา ก็โอเค ชื่อนี้เป็นเรื่องของคนเนาะเพราะฉะนั้น เขียนมาอย่างไรอ่านอย่างไรเนี่ยต้องถูกต้อง อาจารย์ เรียกชื่อนักเรียนของอาจารย์ให้ถูก เขาจะภูมิใจ เนาะอย่าเรียก เรื่อยๆไป หรือชื่อมันเรียกยากก็ หาว่า พ่อแม่เธอว่างนักเหรอ ลูกผมเจอแล้ว เขาบอกไม่ค่ะ พ่อหนูสอนภาษาไทย แล้วก็ไล่ไปไล่มา พ่อมันน่ะสอนครูมัน มันไม่ดูนามสกุลซะก่อน โดยหลักแล้วก็คือว่า เขียน ชื่อของตัวเองเนี่ยสะกดการันให้ถูกต้องแล้วก็ ชัดเจน เนาะแล้วอ่านอย่างไรเนี่ย ก็ต้องบอก เพราะฉะนั้น แผ่นที่4เนี่ย เขียนถูกต้องหมดทุกคน อาจารย์ครับสิ่งที่ต้องถูกต้องอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หลังคำนำหน้านาม